ป๋าพูดเนี่ยป๋ารอดมาแล้วมาเป็นผมอะ
สามทีสามที ไงท้อง
อย่าครับพี่
ไอ้ตูดหมึกเนี่ย
ตันตันตัน
เมื่อไหร่จะเล่นเครื่องบินครับ
รอบนี้ตัก
ถ้า
มนุษย์ไม่ได้
ถ้าพ่อไม่เล่นก็ปิดสีเล่นให้หมดเลย
เออว่า
นี่ ขึ้นคอมเลยขึ้นคอม ปุ้มปุ้มปุ้ม
โอ้ยก่อนจะเล่นเครื่องบินดูเลยพ่อมันพาไปเล่นกันก่อน
แม่ก็บิน บินลงมาผมเป็นอย่างไง แค่ว่าตอนลงมันนัก
สวยนะไฟอ่ะ
ชัดเจนไหม มีสามปีเนี่ยย้อนสเกลเนี่ย
รอบนี้
โอ้มันนิ่งอยู่เนาะ
แต่ อีตับดับไป
มันใช้อะไรอ่ะ
วันนี้
นี่
บาเลต
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรดูเก๊กอะไรนะที่แบบไม่ได้ใช้ไฟบาร์เลย
นี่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  มันมีที่อย่างว่าเป็นทักษะนะ
เออไม่ใช่สบายนะ
อ่า
อย่างนี้เหรอ
ถ้าคือตอน
เนี่ยไฟไฟมันดับเลยนะแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยสองวัน
ป๊อปนะ ปกติมันเปิดน้ำมันแค่รอบเดียวอันละ
กินบอก กดมันครับรอบสั้นสองที่
นี่เอานั่นน่ะยอดนั่นน่ะยอดนั่นน่ะเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะโอ
งาม
ป๋า
้
ห้าหมื่นนะป๋าห้าหมื่น
พลาดไปได้ยังไงวะเนี่ย
พลาดไปได้ไงเนี่ย
เออไม่น่า
ไม่ต้องมีครั้งที่สองแล้วมั้ง
ไม่น่าพลาดเลยไอโยกำลังว่างงาน
เอ้ย ได้ไม่เหมือนเก่าแล้วนะป๋า
เอานะนะเขาจะแรงอยู่ยอดแรงอยู่เนี่ยรอดผมหนาอยู่ข้างใต้นี่
พ่อจะเล่น เข้าใจไหม
เออเอาแล้วน่ะเออน่ะน่ะเออ
ป๋าต้องมาช้าๆครับ
ป๋ามาจ้ารอดจ้อง
ดันหน้าดันหน้า
ป๋ารอดแบบผมตอนกลางวันน่ะสวยเลยอ่ะอย่างนั้นแหละ
เนี่ยแกนิ่งดีนะ
สเกลมันสี่สามดีเลยพี่
เนาะนิ่งอยู่เนาะ
กี่ได้
โย
โอ้โหเนี่ยชอบนี่แหละเสียงมันสวยเสียงมันเพราะ
คนละเรื่องเลย ไหนอันนี้ไม่เล่นแล้วนี่ไม่เล่นแล้ว
โอ้
งามแต่เนาะ
ไม่ขึ้นแล้วพี่มืดแล้ว
แต่แต่แต่มือผมไป
โอ้วันนี้เล่นก็เล่นมาทั่วแก
โอ้โห
สเกลนี่มือผมไปแต่เราขอลองด้วย
มาคนแรกเลยเรา
อันนี้ป่ะที่ว่าที่เองก็ไปเอาซ่อมกรุงเทพอ่ะโย
ขอบคุณป๋าป๋ามาถึงก่อน ฮะ
ลำนี้ป่ะ
ฮะ
ที่ยื่นไปกรุงเทพที่แล้วอ่ะ
ครับครับครับ งานงาน
แต่
ป๋าลอยก่อนจะถ่ายรูปก่อน
สุดยอดเฮ้ย
ไปเที่ยวเลยเอาหน้ามาหน้ามาเที่ยว ต่อไปเที่ยวถ่ายถ่ายข้างหน้าหน่อย
มันได้
เต้ตัววัดไปตัวที่ไหน
ที่มืดเนี่ย
เต้ไปเหมือนกัน
ดูโอ้โห โคตรเนียนอ่ะโอ้เหมือนจริงเลยลงเลย
จริงเลยเนาะ
บังบังบังนะบินบังนะบิน บังนะบิน
ออกข้างหน้าดิข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า